สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูเครื่องมือ สว่านและก็หินเจียหรือลูกหมูของใครใช้ยี่ห้อไหนเนี่ยเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะฮะส่วนผมเนี่ยใช้ของตัว Marktech มา เนี่ยฮะ Marktech ทั้งสว่านแล้วก็หินเจียเลย ใช้ตัวนี้มาเนี่ยคุ้มมากครับเพื่อนๆ สว่านผมซื้อมาใช้นะ เป็นสว่านอ่าปากมัน หนึ่งจุดห้า ถึง สิบสาม มิลนะฮะ ก็ใช้มาเนี่ย ตัวนี้เกือบสิบปีแล้วเก้าปีกว่าแล้วเพื่อนๆเนี่ยฮะ ความเร็วรอบของมันก็จะ ลอกออกเกือบหมดแล้วนะฮะ ถือว่าคุ้มมากครับเพื่อนๆ สว่านตัวนี้นะ เก้าเกือบสิบปีฮะใช้มาเนี่ยยังไม่เคยซ่อมเลยนะ ยังไม่เคยซ่อมเลย ใช้งานทั้งหนักทั้งเบา สลับผลัดเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆนะ แล้วก็หินเจียลูกหมูตรงนี้เนี่ย ของ Marktech เหมือนกัน ซื้อมาใช้เนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะพูดนะเพื่อนๆ สิบกว่าปีฮะลูกหมูตัวนี้เนี่ยสิบกว่าปี เคยซ่อมไปครั้งหนึ่งฮะ ตั้งแต่ใช้งานมาสิบปีนะ เคยซ่อมไปครั้งหนึ่ง เปลี่ยนไอตัว อ่าทุ่นนะฮะเปลี่ยนตัวทุ่นด้านในมันเนี่ย เปลี่ยนไปครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็ยังยังไม่มี วี่แวว ที่จะเสียหรืออะไรเลยก็ยังใช้งานได้ดีจนทุกวันนี้นะฮะ สิบกว่าปีแล้ว ของใครใช้ยี่ห้อไหนนะ เอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะ ก็เอามา แนะนำกันว่าใช้ยี่ห้อไหนประมาณกี่ปีกี่ปีแล้ว ส่วนผมเนี่ย สองตัวนี้นะฮะ Marktech นะ Marktech สุดยอดครับรุ่นนี้อันนี้ไม่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะ ผม เอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่กำลังหาเครื่องมือว่าเอาอยากได้สว่านหรือว่าอยากได้หินเจียหรือลูกหมูเนี่ยเอายี่ห้อไหนดีนะฮะ คุณภาพเป็นยังไงบ้าง นะส่วนสองตัวนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดครับเพื่อนๆไม่จุกจิกนะใช้งานต่อเนื่องได้ยาวๆ ไม่จุกจิกแล้วก็ร้อนเนี่ยไม่มีปัญหาร้อนไม่ตัดร้อนไม่ดับนะฮะใช้จนแบบโอ้เอาจนเหนื่อยนะเอาจนคนเหนื่อยนะ ยัง โอ้โคตรทนนะเพื่อนๆไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะ โคตรทน สว่านแล้วก็หินเจียยี่ห้อนี้ อ่าไม่ไม่มีโฆษณานะเอามาแบ่งปันกันเฉยๆครับสำหรับคนที่กำลังหาเครื่องมืออยู่ว่าอยากได้ยี่ห้อไหนดียี่ห้อไหนมันทน ราคานะ โอ้ผมจำไม่ได้แล้วเหรอเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ย ผมจำไม่ได้ว่ะ ประมาณเกือบ ไม่สามก็สี่พันกว่านี่แหละมั้ง ตอนที่ผมซื้อมานะ เก้าปีจะสิบปีแล้วเพื่อนๆราคาผมจำไม่ได้เพราะว่าผมซื้อเครื่องมือเนี่ยมาหลายตัวมากผมจำไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ อันนี้ยิ่งจำไม่ได้เลยว่าซื้อมาเท่าไหร่นะ เป็นของอ่าพ่อซื้อมานะตัวนี้ ทนคุ้มมากๆฮะยอมรับเลยสองตัวนี้สุดยอดจริงๆครับ